ฮัลโหล
ครับคุณจอยโทษที คุณสะดวกคุยไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
พอดีอาจารย์เพิ่งเสร็จศาลโทษทีทีนี้เนี่ยอาจารย์เช็คคำสั่งเพิ่งลงมาเมื่อกี้นี่เองว่าศาลยังไม่ให้อ่ะคุณจอยรอสั่งในวันนัด
ค่ะ <laughs> รอสั่งในวันนัด
ปวดหัวเลยเนี่ยศาลอะไรกันนักหนาไม่รู้ไม่เข้าใจ
เออมันแปลกแล้วอะค่ะวันนี้มันเข้าข้างฝั่งนู้นแล้วค่ะ
งง งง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  เพราะวันนั้นเราก็คุยกันนะตอน
ไม่งงอะค่ะนี่เข้าข้างกันเลยอะค่ะแล้วทำยังไงได้คะอย่างนี้
ไม่เป็นไรต้องใจเย็นเพราะว่างั้นเดี๋ยวจะเป็นละเมิดอำนาจศาลอาจารย์ยังไม่อยากทำอะไรเยอะยื่นไปเยอะเดี๋ยวแกจะเล่นงานวันนั้นจำได้ไหม ที่เราอุทธรณ์ไปยังสั่งไว้รับเฉยเลยนะจำได้ป่ะถามว่าเสร็จแล้วจำได้ป่ะ
อันนั้นมันนานแล้วนี่คะอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะแต่อันนี้คือการพบจิตแพทย์ซึ่งมันทุกคนในครอบครัวมันควรจะต้องไปพบไม่ใช่เลือกแค่บางคน
นั่นแหละคือ ใช่ใช่ใช่วันนั้นเราก็แถลงถามชัดเจนแล้วว่าเราประสงค์ให้ทั้งสี่คนพร้อมกัน รอ
อืม
คุณจอยใจเย็นหน่อยได้ไหมรอวันนัดก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะแล้วอาจารย์จะโอนเงินคืนมาเมื่อไหร่คะ
ทีนี้วันที่3เนี่ยเดี๋ยวขอเป็นภายในอาทิตย์หน้าได้ไหมพอดีทางคุณสาเขาขอเลื่อนการไปอาทิตย์หน้า
เลื่อนไปเรื่องอะไรคะ
พอดีเดี๋ยวจะคุยธุระกันนิดนึงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ
พี่สาเขาไม่เกี่ยวอะไรนี่คะอาจารย์
อ๋อไม่เกี่ยวแต่เดี๋ยวอาจารย์จะขอคุยรายละเอียดกันนิดนึงเนาะ
เออคือ
แล้ววันที่3เนี่ยคุณจอย จะไปคนเดียวไหมหรือว่าจะให้ฝั่งนั้นไป คุณจอยจะไปพร้อมลูกหรือว่าจะยังไงหรือไปคนเดียวก่อน
ก็ศาลสั่ งให้ไปวันที่3นี่คะก็ต้องไปพร้อมลูกอะค่ะอาจารย์คะ
ทีนี้เอาลูกสาวไปลูกสาวก็ จะไม่ได้ตรวจที่เพราะศาลไม่สั่งให้ตรวจอ่ะ
ก็นี่ถึงบอกว่ามันขี้โกงชัดๆไงคะ
อย่าไปพูดงั้นไม่เอานะ ทีนี้
อ้าวแล้วจะให้พูดว่ายังไง <laughs> ก็มันเข้าข้างฝั่งนู้นชัดๆเลยเนี่ย
ทีนี้คุณจอยเอาเป็นงี้ไหมว่า เราใช้วิธีการ อย่างนี้ก่อนว่าให้ฝั่งโน้นไปตรวจสองคนก่อนแล้วเราค่อยไปพร้อมกันดีกว่า ดีไหม ไปทีหลังดีกว่าเราให้ศาลสั่งอ่ะ
แล้วรอไปอีกกี่เดือนนะคะอาจารย์
แต่คุณจอยจะต้องยืนยันกับศาลนะว่าคุณจอยไม่ไปเองนะ เข้าใจยัง
เดี๋ยวก็กลายเป็นว่าเราตีรวนไม่ร่วมมืออีกอะเขาก็หาเรื่องได้อยู่ดี
ไม่ใช่คือมันไปตรวจเฉพาะคุณแม่มันไม่มีประโยชน์อะไรไงจริงไหมฮะ
อืมจอยไม่เอาค่ะวิธีนี้จอยไม่เอาค่ะอาจารย์
คือเขา เวลาเขาตรวจสองคนพ่อหรือคุณจอยจะไปแล้วขอให้ตรวจเหรอ
เออเอาอย่างนี้นะคะเรื่องอันเนี้ยจอยอยากจะดีลเองแต่ทีนี้อะจอยอยากให้อาจารย์อะเคลียร์เรื่องเงินมาก่อน เพราะถ้าไม่เคลียร์เรื่องเงินเนี่ย จอยคงมีความจำเป็น ที่จะต้องนำเรื่องเข้าที่สภาทนายความอะค่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ขอคุยคุณสาก่อนเรื่องเงินไม่มีปัญหาหรอก
จอยขอภายในวันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็น deadline ที่พี่ชายยื่นมาให้แล้วอะค่ะ
ไม่พอดีคุณสาเขาขอเลื่อนอาจารย์ไปอาทิตย์หน้าวันนี้เขาติดไง
ไม่ค่ะไม่เลื่อนค่ะเพราะว่าอันนี้พี่สาเองก็ทราบมานานแล้วด้วย
เขารู้พอดีแกนัดอาจารย์แกเลื่อนอาจารย์มาหลายนัดนะขอไปอาทิตย์ภายในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้ไม่มีปัญหา
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่าอาทิตย์หน้าจอยมีธุระต้องทำหลายอย่างแล้วจอยไม่ว่างแล้วจอยจะเอาเรื่องไปเข้าสภาทนายความ ในวันพรุ่งนี้เลยเพราะว่า คุณลุงที่เขาอยู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ยค่ะเขารู้จักกับถวัลย์ คุณถวัลย์
ก็ อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเดี๋ยวอาจารย์ขอคุยกับ ตัวคุณสานิดนึงเพราะว่า นะเพราะว่าอาทิตย์คือแค่อาทิตย์เดียวเองนะไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราคุยกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ
ก็รู้แต่ว่าพอดีทางคุณสาเขาไม่ว่างไงเขาเลยขอเลื่อนอาจารย์ไปว่าเป็นอาทิตย์หน้า
มันก็ไม่เกี่ยวอะค่ะพี่สาไม่ใช่ตัวแปรนี่คะ
ไม่ใช่ไงก็
เพื่อความสบายใจของลูกความจอยรบกวนอาจารย์เคลียร์ภายในวันนี้4
แล้วแต่
ทุ่มถ้าไม่ได้พรุ่งนี้จอยก็จะเข้าไปที่สภาทนายความอะค่ะมันก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะคะเพราะจอยต้องใช้เงินมันก็มี deadline อะค่ะอาจารย์
อาจารย์เข้าใจเรื่องเงินอาจารย์ไม่มีปัญหาแต่เราขอคุยกับทางคุณสาหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวแค่อาทิตย์หน้าเองนะ
ก็ตอนนี้ยังมีเวลาจนถึง4 ทุ่มอาจารย์เชิญเลยค่ะตามสบาย
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คุณจอยนะอาจารย์ก็เคลียร์ไปตามหน้าเสือเพราะว่า คืออาจารย์ขออาทิตย์หนึ่งข้ามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณจอยเอาสะดวกเลยครับที่สะดวกใจอ่ะ
อ๋อเพราะไม่เพราะว่าอาจารย์คือไม่ตอบมานานเป็นเดือนแล้วนะคะหลายเดือนแล้วด้วย
ไม่ใช่อาจารย์คุยกับคุณสาแล้วบอกให้คุยคุณจิมพี่จิมแล้วว่าขอเป็นอาทิตย์หน้าจริงขอเป็นอาทิตย์เนตอ่ะ
อ๋อไม่เพราะพี่สาไม่ตอบไลน์ใครเลย
เอ้าจริงป่ะเขาคุยกับทางคุณจิมเองนะ
อ้าว อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
ไม่ก็เขาคุยกับอาจารย์แล้วเขาก็บอกว่าคุยกับคุณจิมแล้วคุณจิมบอกโอเคไม่เป็นไร
พี่จิมพูดไปเขาก็ไม่ตอบอะไรเลยถ้างั้นพี่จิมก็บอกดำเนินการได้เลยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกัน
เอาจริง หรือเปล่าครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าจะว่าก็ว่าไปนะอาจารย์ไม่ซีเรียสนะ
ก็
คืออาจารย์ขอแค่อาทิตย์หน้าอาทิตย์เดียวขอเคลียร์คุณสาให้จบแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวอาจารย์
ไม่ได้เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจอยต้องตรวจจิตเวชแล้วไงคะ คือจอยไม่ว่างมาดิวเรื่องนี้เพราะว่าจอยจะเป็นรองเขาแล้ว ถ้าเกิดเคลียร์เรื่องนี้ไม่ได้ จอยก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วอะค่ะ
ก็ไม่เป็นไรไงก็อาจารย์บอกอาจารย์ขอแค่อาทิตย์หน้าไม่ได้มีอะไร ใช่ไหมเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหาอาจารย์ขอคุย
อ๋อมันคงถ้าเกิดม
คุณสานิดนึงจะได้เข้าใจี
ความบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยโอนคืนมาก่อนก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็บริสุทธิ์ใจไม่ได้มีปัญหาไงว่าเดี๋ยวเขาเคลียร์รายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์นัดคุณจิมและคุณจอยมาเคลียร์กันหมดอะต่อหน้ากันว่ามันเป็นยังไงเรื่องนี้อะ ก็เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคุยคืนเงินกัน
แต่จะขอดิวเรื่องจิตเวชก่อนเพราะว่าจอยมีความจำเป็นที่จะต้องเอาลูกสาวไปให้ได้เพราะถ้าลูกสาวไม่ได้ไปมันก็เสียเวลาเปล่าอะค่ะ
นะ
ก็เอาตามนี้นะคะเพราะว่าเรา
งั้นคุณจอยไปเดียวเรื่องลูกสาวก่อนแล้วกันนะแต่ว่า
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะพี่สากับอาจารย์ก็พูดแบบนี้ว่าขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่ง
ทำให้แต่ศาลยังสั่ง
งั้นตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ เขาขอเรื่องอาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์บอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเป็นอังคารหน้าก็ได้เดี๋ยวอาจารย์จะนัด
ก็นี่ไงคะก็เป็นวันอังคารหน้าก็คือพี่จิมบอกแล้วบอกว่า
ไปอีกที
deadline คืออังคารนี้ ก็คือวันนี้
วันนี้เอ้าก็ไม่เป็นไรก็ขอเลื่อนกันก็น่าจะได้นะอาจารย์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่
ค่ะ อ๋อว่าจอยก็อยากจะจบเรื่องนี้สักทีอะค่ะเพราะว่าเรามีเรื่องอื่นต้องดูแลจอยมีพ่อแม่ต้องดูแลมีความจำเป็นนะคะ
ก็รู้ บอกแล้วอย่าอาจารย์ก็บอกแล้วว่าอย่าให้มีปัญหากันเพราะอาจารย์คืออาจารย์มาก็ทำคดีก็เพราะคุณสาไง ใช่ไหม
อืมแต่คุณสาเขาก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะคุย
หรือว่ามี
กับเขาให้ฟังว่าเป็นยังไงขอเคลียร์เขาก่อน แต่เขาบอกเขาคุยอาจารย์บอกให้ฝากบอกพี่จิมด้วยนะว่าเดี๋ยวขอไปอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ย
แล้วทำไมต้องเป็นอาทิตย์หน้าเพราะอาทิตย์หน้าเราก็มีหน้าที่ต้องทำแล้วเราจะต้องไปตรวจจิตเวชอะไรอะไร
พอดี แกขอ เลื่อนอาจารย์ไปอาทิตย์หน้าไงไอ้พอจริงๆนัดกันวันนี้แต่ปรากฏวันนี้แกติดประชุมไปติดอะไรสักอย่างเนี่ย ก็เลยขอเลื่อนอาจารย์มาเป็นอาทิตย์หน้าอาจารย์บอกโอเคอาทิตย์หน้าก็ได้
ก็คือมันไม่ควรเกี่ยวกับพี่สาเลยนะคะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณสาไปกับอาจารย์แล้วเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันเดี๋ยวนัดทางคุณกับคุณจิมทั้ง คุณจอยมาคุยกันว่า นะ
คือไม่อะค่ะจอยขอยืนยันตามเดิม
คุยต่อหน้าก็ได้จบก็ให้มันจบด้วยดีอาจารย์ไม่ซีเรียสอะไรหรอกเรื่องคดีอ่ะ
อ่าจอยก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
นะเพราะอาจารย์ก็ทำ
แล้วเราก็เช็คมาแล้วว่าไม่ได้มีการเต็มการอะไร
ก็ไม่เป็นไรคุณจอยก็
งั้นทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงเนี่ย
ว่าไปก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะอาจารย์บอกขอแค่อาทิตย์หน้า
ไม่ค่ะ
แล้วแต่นะถ้าคุณจอยจะทำอะไรก็ทำไปเพราะอาจารย์มีหลักฐานชัดเจนว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
นะเพราะว่าอาจารย์ขอแค่อาทิตย์หน้าว่า คือพอดีจริงๆอาจารย์นัดกับทางคุณสาไว้ไงแกขอเลื่อนอาจารย์เองไปถามแกดิแกขอเลื่อนอาจารย์เอง อาทิตย์หน้า
โอเคค่ะเดี๋ยวจอยจะได้บอกคุณลุงเลยว่า
จริงอาจารย์อยาก ไม่คืออาจารย์อยาก
ค่ะ
ไม่อาจารย์อยากเคลียร์กับคุณจอยกับคุณจีพี่จิมให้จบภายในอาทิตย์นี้แหละจะบอกรับปากเขามานานแล้วพอดีแกขอเลื่อนอาจารย์ไง แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
มันไม่ใช่ไงเพราะพี่สาไม่ใช่ตัวแปรจอยก็เรียนอาจารย์แล้วว่าคือจริงๆมันจบได้ง่ายๆเลยก็คือโอนมาจบ
เอาหน้าเดี๋ยว
หรือถ้าไม่งั้นคือมันก็มีความเสียหายที่ต้องตามมาก็คงต้องให้มันเป็นไปตามนั้นนะคะ เพราะว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆก็
ก็ไม่เป็นไรนายอาจารย์ไม่ซีเรียสไง
ขอความกรุณาขอคืนนะคะ
ไม่เดี๋ยวอาจารย์ขอคุยคุณสาที่ขอไปทั้งอาทิตย์นี้
ก็รบกวนอาจารย์โทรไปหาพี่จิมนะคะ
เอาเป็นอาทิตย์หน้า
โทรคุยกับพี่จิมตอนนี้เลยได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวอาจารย์โทรคุยให้เพราะว่าอาจารย์คุยกับทางคุณสาวไงแกนัดอาจารย์ไว้วันอังคารหน้าไง
เออแต่สำหรับทางจอยจอยยืนยันว่าไม่โอเคนะคะถ้าไม่โอนภายใน4 ทุ่มวันนี้พรุ่งนี้จอยดำเนินการค่ะ
ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณจอยสะดวกนะอาจารย์ก็ต้องดำเนินการตามที่ว่ากันนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ขอคุณแค่อาทิตย์เดียวนะเพราะว่าอาจารย์บอกกับคุณสาวอย่าให้มีปัญหากันด้วยเพราะสาวแนะนำมาใช่ไหมแล้วไม่เข้าใจกันเคลียร์ให้จบอย่าให้มีปัญหากันอะไรเงี้ย
คือมันนานแล้วตั้งแต่หนแรกที่จอยบอกอาจารย์เนี่ยมันนานมากแล้วอะค่ะมันหลายเดือนแล้วนะคะ
ไม่ก็อาจารย์บอกจอแต่แรกแล้วไงบอกขอเวลาหน่อยเพราะเดี๋ยวคุยกับ คุณขอคุยคุณสาวนิดนึง
ก็เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไงว่าคนนัดกัน2 เดือนมันจะคุยกันไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่อะค่ะ
อาจารย์ไม่ว่างจริงมาถามแกดิแกไม่ว่างจริง
เพราะว่าพี่สาแกก็บอกว่าแกคุยกับอาจารย์อยู่ตลอดคุยกันอยู่ตลอดเนี้ยมันก็ไม่ใช่ละอืม
ก็ถูก คืออาจารย์นัดแกแล้วไงแต่แกไม่ว่างไง
เออมันก็ไม่ใช่เพราะว่าพี่สาต้องไปคุยอะไรให้กับอาจารย์เพราะว่าเป็นคนละบุคคลกัน
เอาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอาจารย์มีเหตุผลของอาจารย์เดี๋ยวคุณเข้าใจเองแหละ
ก็
ขอเป็นประมาณไม่เกินอาทิตย์หน้าครับคุณจอย
รบกวน ค่ะแต่จอยยืนยันว่าแม่ภายใน4 ทุ่มนะคะพรุ่งนี้ตอนเช้าจอยไปแน่ค่ะ
เอา ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่คุณจอยครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับครับสวัสดีครับ